วันนี้นะคะครูจะให้พวกเราเรียนรู้เรื่องแนวที่ 3R และโต๊ะขับโดยครูจะแบ่งกลุ่มเป็ทุกคน3กลุ่มนะคะโดยกลุ่มที่หนึ่งครูจะให้เราทังเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันกึ่งนะคะกลุ่มที่สองนะคะจะเป็นเกี่ยวกับกล่องกระดาษค่ะส่วนกลุ่มที่3นะคะเป็นการนำพลาสติกใช้ใหม่ค่ะขอให้เป็นหานล้วมันมีใจพี่และนุ้ยจะเปนยังไ่ไปดูเป็นอะไรอ่ะ สบู่ปะนี่ทำได้ด้วยเหรอเได้ล้ำมันจะไม่ทำสบู่แต่ไม่รู้ใช้ได้ด้วยเหรอนี่มันวนเราต้องลองใช้ปาดีค่ะเราอุ่นออยเลยวันนี้เราจะมาทำเซนเซอรกายยูที่เซนเซอร์ของน้ำมันยูของน้ำมันคืออย่างเช่นยูน้ำมันหมาถึงเอาน้ำมันที่ใช้แล้ว นำมากรและกลับมาใช้ใหม่ได้ในการรีไซเคิลมีหลายอย่างอย่างเช่นใช้ขึ้นน้ำมันสามารถทำได้ด้วยการเอาน้ำมันไปทำเป็นสบู่หรือนำไปขายต่อให้กับคนที่รับซื้อแล้วไปทำเป็นไบโอดีเซลหรือน้ำมันเครื่องเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ของที่ใช้แล้วยังทำประโยชน์ดได้อีกมากมายการใช้น้ำมันแล้วนี้เป็น ใช้ทรัพยากรอ,อย่างที่เปลืออย่าลืมใช้น้ำมันให้คุ้มค่านะคะ